สวัสดีครับ ผมภูริวัฒน์จารุหิรัญสกุลนะครับ เป็นกรรมการบริษัท Excella Furniture and Design หลังจากที่เราทานอาหารเรียบร้อยแล้ว หรือทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจานชาม หม้อไหกระทะมาที่โซนนี้จะมีในส่วนของเครื่องล้างจาน built-in นะครับ ซึ่งเราจะ built-in เครื่องนี้เข้าไปกับเฟอร์นิเจอร์เพื่อความสะดวกแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยครับ ส่วนของในการจัดเก็บเป็นบานเปิดขึ้น สามารถเก็บเครื่องใช้ต่างๆ ที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าไปในช่องต่างๆ นี้ได้นะครับ เวลาปิดเราก็สามารถจะดันปิดลงมาได้เลย เป็นลักษณะระบบ soft close นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันมันจะหนีบมือเราหรือทำอันตรายให้กับผู้ใช้นะครับ ที่จัดเก็บอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะครับ สะดวกในการใช้งานเวลาที่เราล้างจานหรือล้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวถังขยะเก็บอยู่ใต้ซิงค์เพื่อที่จะเป็นการประหยัดพื้นที่ชุดครัวดูสวยงามดูไม่รกด้วยนะครับ เวลาเราต้องการทิ้งขยะหรือเศษอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเราก็แค่ดึงตัวถังขยะนี้ออกมา แล้วก็ใส่เศษอาหารหรือใส่ขยะลงไปในนี้นะครับ ดันกลับเข้าไปเวลาที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองครับ สะดวกง่ายดายมากเลยครับ ซึ่งซิงค์เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าสามารถล้างจานแล้วก็ล้างผักผลไม้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่แม่บ้านยุคใหม่น่าจะชอบกันนะครับ พื้นที่ที่เป็นส่วนของมุมห้องที่เป็นรูปตัว L ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ใช้งานยากมากที่สุด ณ ปัจจุบันนี้นวัตกรรมที่กำลังนิยมก็คือเป็นอุปกรณ์ช่วยในการที่จะทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ก็คือเป็นถาดซึ่งสามารถจะวางของวางกระทะวางหม้อแล้วสามารถเก็บเข้าไปได้ แล้วก็ประหยัดพื้นที่แล้วก็สะดวกในการใช้งานนะครับ เวลาปิดไปก็สามารถปล่อยลงไปได้เลย เพราะว่ามันเป็นระบบ soft close รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ของบริษัท Excella Furniture เราจะใช้เป็นบานพับที่เป็นระบบ soft close ทั้งหมดนะครับ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันอีกแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับ แล้วก็สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆหม้อหุงข้าวหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำครัวนะครับ สามารถเก็บได้อย่างเรียบร้อยเป็นระเบียบ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกเพียงแค่ดึงออกมาเนี่ยครับ แล้วก็ดันกลับเข้าไปเวลาที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถัดมานะครับเป็นลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักของเราที่เราใช้เนี่ยจะเป็นระบบ soft close แล้วก็เป็นแบบรางซ่อน ถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยครับจะไม่เห็นในส่วนของรางลิ้นชัก ซึ่งรางจะอยู่ด้านใต้นะครับ เวลาที่เราใช้งานก็ปิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระแทก หรือว่าจะเป็นหนีบนิ้วเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่นะครับ สามารถดันเข้าไปได้เลยให้เป็นระบบ soft close ลักษณะนี้ครับ ทางบริษัทของเราสามารถออกแบบแล้วก็ผลิตเฟอร์นิเจอร์ได้ในทุกๆ แบบทุกๆ ฟังก์ชันที่ลูกค้าต้องการ ขอให้เชื่อใจในการทำงานของเรานะครับ เรามีประสบการณ์ในการทำงานมากว่า สิบ ปี เรามี reference project มากกว่า หนึ่งพัน โครงการนะครับ ถ้าสนใจในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์หรือทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ติดต่อมาทางบริษัท Excella Furniture and Design ได้เลยนะครับ แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ